สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ในช่องยาย Saoyai Channel พามากินป่นกบค่ะพี่น้องนี่ป่นกบ แล้วก็ ทอดหมูติดมันค่ะพี่น้องชิ้นหนึ่ง ติดมันติดกระดูกค่ะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะพี่น้องนั่นล่ะ ไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะที่อยากกิน ผักกระเดาผักกระเดาเดาดาก <laughs> ว่าถูกใจหลายนี่ค่ะ อันให้เอื้อยสาวเพิ่นโคราชเพิ่นอันนี้มาให้ เพิ่นสั่งมาให้ค่ะพี่น้องโอ้ยดีใจ หอมหอม นี่ค่ะ โอ้ยดีใจ ได้กินในผักบ้านเฮา มาค่ะนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งคักๆ ป่นกบ เมนูเสนอป่นกบ เอ้าคือบ่เห็นหัวฉัน ถอยอีกจักหน่อย นั่นล่ะค่ะ มาค่ะเราก็นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียว ผัก มีไฮไลท์นี่แหละค่ะสะเดาแล้วก็ผักกาดนี่ผักสดเป็นถาดเลยค่ะพี่น้องผักสลัดผักเนี่ย ผักแป้นผักซีลาวมาค่ะมา ไฮไลท์ตรงป่นกบนี่แหละกับผักกระเดา โอ้แซ่บ แซ่บ อ๋อก็เห็นฉันแค่ครึ่งหัว โทษด้วยค่ะพี่น้อง จะสิหันจังไดเนาะ กล้องกระเด็น โอ้ย สามเถาะเห็นแล้ว <laughs> ดีใจแล้วเห็นเต็มหัว <laughs> เดี๋ยวถือซ่าเด้อค่ะพี่น้อง ดีแล้ว อร่อยมาก ผักหลายโพด จักสิกินอันใดผัก ทางนี้ บรอกโคลีลวก ทอดผักกะเดา กินกับป่นก่อนเด้อ สมกับมันแพงหลายค่ะพี่น้อง หากินยากพร้อม แพงพร้อม ในใจอยากสิกินฮอดก้านมันหมด <laughs> เบิ่งมันหล่น เลยส่งมาฮอดบ้านเฮามันหล่นหมด ส่งมาจากฮอดบ้านเฮาเดินทางมา ก็ใช้เวลาหลายมื้อ มันก็หล่นเนาะ หล่นไปทั่วโลด ป่นกบกับแซ่บ มันแซ่บทั้งนัวป่นกบ หล่นเต็มจานหมดเลยค่ะพี่น้อง ดอกมันเนี่ย ตอนมันลวกกันหล่นพอแห้งละ ชอบ จำดอกกระเดา <laughs> โผดโพ ไป เธออยากหล่น นุ่ม มักหมูไว้แต่มื้อเช้านุ่มๆ ไข่ต้ม มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินได้นำยาย Saoyai Channel ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ งานไม่โมกิน <laughs> กินไปคุยกันไป หมักหมูเด่นนุ่มๆ สันคอหมู ต้องคำใหญ่ๆพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้สิได้ลาพี่น้องไปแล้วค่ะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง และที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าอันสิมีแนวหยังมากินอ้างพี่น้องอีก ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย